วันนี้นะคะยูฟ่าจะมาสอนทำสลามกันค่ะ แบบไม่ต้องใช้สีผสมอาหารแล้วก็บอแหลกเลยนะคะ อันนี้มันจะดึงไม่ได้นะคะ ดึงได้นิดหน่อยมันจะนุ่มมากเลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลย ขั้นแรกก็เกือบลืมบอกว่าถ้าเสียงนี้ซ้ำใครก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ มี ถ้วยหรือว่าถ้วยผสมแล้วก็สีหรือว่าถ้าใครอยากใช้สีก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็แป้งเภสัชค่ะ กาวนะคะ วันนี้ก็ใช้เป็นกาวขุ่นค่ะ กาวขุ่นหรือกาวใสก็ได้นะคะ โลชั่น แล้วก็น้ำหอมค่ะ อันนี้เป็นน้ำหอมของคุณพ่อนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยขั้นแรกก็ใส่กาวลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวเอาอันนี้ออก เดี๋ยวมันจะไหล ก็เหลือพอใช้ได้นิดหน่อย เดี๋ยวเรากาวให้มันอันนี้ก่อน ไหลลงมานะคะ แป๊บนึงนะคะมันกดจะไหลไม่ได้ วันนี้เราก็จะใช้กาวนิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่ แป๊บนึงนะคะ วันนี้ทำแค่นี้พอก็แล้วกันนะคะพอดีกาวมันหมดแล้วอ่ะ นิดเดียวค่ะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวคลิปหน้ายูฟ่าก็จะมาสอนใหม่ ใช้แค่นี้พอก็แล้วกันนะคะ พอดีกาวจะหมดแล้ว ขั้นที่สองก็ใส่ โลชั่นลงไปเลยค่ะ ใส่ก็นิดนึงเหมือนกันนะคะไม่ต้องมาก แค่นี้พอ ถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะนี้ทีนี้แล้วก็มาเริ่มคนกันเลย นะคะ วันนี้สีก็ใช้เป็นแบบ สีไม้นะคะ สีไม้ไม่ต้องมีสีนะคะ ก็นี่ไงคะสีก็คนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีสีเอง เดี๋ยวทีนี้ก็มาใส่แป้งนะคะ เดี๋ยววันนี้ใส่เยอะนิดนึง พอดียูฟ่าต้องทำเร็วนิดนึงนะคะ แต่มันไม่เป็น แค่นี้ก็มา ก็จะได้นิดเดียวนะคะ เพราะว่ากาวเนี่ยมันเริ่มจะหมดแล้ว นี่ก็จะเห็นได้แล้วไงนะว่ามันสีชมพูแล้ว ทีนี้ก็ใส่แป้งลงไปอีกนิดนึง นี่มันก็เริ่มจับตัวกันแล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวยูฟ่าขอใส่น้ำหอมก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่น้ำหอมกัน แล้วก็มาบีบ อันนี้ก็ พอแล้วนะคะเดี๋ยวมัน ทีนี้เราก็มาคนกันต่อเลยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ นี่แล้วมันก็จะติดตัวกันเร็วด้วย ในนี้เดี๋ยวยูฟ่าจะใส่แป้งอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มาคนกันมันก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วค่ะ แต่มันตอนแรกมันก็จะแยกกันนิดหน่อย แต่คนไปเรื่อยๆมันก็ไม่แยกกันแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ได้แล้วค่ะแบบไม่ติดมือเลยด้วย แต่ถ้าส่วนไหนที่มันติดมือก็เอาแป้งเภสัชเนี่ยค่ะเทใส่มือก่อนนะคะ แล้วก็แบบลูบไปเรื่อยๆค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาจับอันนี้กัน มันก็จะเริ่มติดมืออยู่นิดหน่อยนะคะ มันก็จะเริ่มติดมือนิดหน่อย เดี๋ยวยูฟ่าเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน ใส่แป้งยาเภสัชที่มือนะคะ ก็ ให้มันทั่วมือเลยจะได้ไม่ต้องติด เดี๋ยวเราลองมาทดสอบนะคะ นี่ไม่ติดมือเลย มันก็เหนียวเหนียวนิดหน่อย นี่ค่ะได้แล้วค่ะสลามนะคะ แต่ยูฟ่าก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะตั้งชื่อมันว่าอะไร งั้นสำหรับวันนี้นะคะยูฟ่าก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย